พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Levistone นะครับสำหรับเกมนี้มาในแนวผจญภัยใน dungeon นะครับกราฟิกสไตล์พิกเซลนะครับและเราก็บังคับพร้อมกัน สาม ตัวละครนะครับมีการต่อสู้อัตโนมัตินะครับแต่ว่าเราสามารถใช้ skill สนับสนุนการต่อสู้ได้ และเกมนี้ยังสามารถเล่นกับผู้เล่นอื่นหรือว่าเพื่อนได้ด้วยนะครับมันจะมีกิจกรรมไว้ลง co-op สามคน เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับ อันดับแรกที่เกมมันจะให้เราทำเลยนะ ก็คือการมาจ้างทหารนั่นเองนะครับ แต่ว่าทหารเนี่ยมันจะบังคับให้เราเลือกนะสามตัวแรก แต่พอเราจบช่วงการสอนแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยมาทำการหาทหารคนใหม่นั่นเองครับ ซึ่งทหารเนี่ยมันจะสุ่มออกมานะ ก็แล้วแต่ว่าจะเจอตัวอะไรครับ สามารถกด refresh ได้เลย มันจะเสียเงินเล็กน้อยนะครับ แล้วมันมีเกรดด้วยนะ เช่นสีขาวอย่างเงี้ยคือกากสุด สีน้ำเงินก็จะดีหน่อยนะครับ แล้วมันมีสีเขียวด้วยนะ คือจะมีขาว มีเขียว มีน้ำเงินนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ก็ได้ครับ มันจะมีบอก เนี่ยเนี่ยขาวเขียว น้ำเงิน ม่วง ส้ม แดง อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถหาพวกขั้นสูงได้ตั้งแต่แรกนะ คลิกที่อัตราตรงนี้ก็ได้ครับ มันจะมีบอกเห็นไหมครับว่าผมเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสเจอสีอื่นเลย ยกเว้นสามสี แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยน้อยด้วยครับ เจอแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เอง แล้วถ้าเกิดเราอยากจะเจอสีอื่นด้วยเนี่ยก็ต้องทำการอัปเกรดนะครับ โดยเราจะต้องเล่นไปตามเนื้อเรื่องเรื่อยๆ แล้วก็ไปฟาร์มทรัพยากรมาก่อนนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะเจอสีที่มันสูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ และก่อนที่จะจ้างตัวละครนะครับ ดู skill ก่อนนิดนึงครับ เพราะว่าสายเดียวกันนะครับ มันจะมีหลายท่ามาก เช่น ถ้าเป็นนักดาบเนี่ยก็จะมีทั้งตั้งโล่ มีทั้งยั่วยุ มีทั้งกระโดดใส่ศัตรูอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ และเกมนี้หลักๆจะมี สาม สายด้วยกัน คือมีนักเวท มีนักธนูนะครับ แล้วก็นักดาบ ส่วนพระเนี่ยก็คือจะเป็นหนึ่งในนักเวทนะ ก็ลองดู skill แล้วกัน บางคนเขา heal ได้ สมมติว่าผมจ้างตัวใหม่มานะครับ ผมก็ต้องไปทำการจัดทีมก่อนเนาะ วิธีการจัดทีมก็ง่ายๆครับ ลากมาใส่ได้เลยนะ อันเนี้ยลากมาใส่ได้เลยแบบนี้เห็นไหมครับ อ่ะแล้วตัวเก่าเนี่ยทำไงดีใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะไล่เขาออกได้นะครับ โดยเขาจะคืนทรัพยากรมาให้เราหมดเลยนะครับ ก็คือกดเลิกจ้างได้เลย หลังจากนั้นเราก็มาทำการติดตั้งอุปกรณ์ให้กับตัวละครตัวใหม่ได้เลยครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอุปกรณ์อันไหนเนี่ยเราควรใส่ไม่ควรใส่ใช่ไหมครับ มันจะมี guideline บอกอยู่แบบเนี้ยแบบเนี้ย อันนี้มัน guideline บอกอยู่ว่าคือถ้าเกิดผมติดอันนี้นะ มันจะดีกว่าที่ผมติดอยู่ในปัจจุบัน แต่มันไม่เสมอไปครับ มันแค่แบบ guideline เราเฉยๆอะเพราะว่าคือบางที option ด้านซ้ายมันอาจจะเหมาะกับเรามาก เหมาะกับตี้เรามากเลย แต่ด้านขวาเนี่ยมันแค่โจมตีแรงอย่างเดียว แล้วมันไม่ได้บวกอะไรที่เราต้องการอะมันก็จะไม่ work เข้าใจใช่ไหมครับ คือมันจะดูจากค่า ซี พี เป็นหลักไง ซี พี อันนี้สูงกว่าจริง แต่ท่านผู้ชมต้องพิจารณาเองนะว่ามัน work กับเราหรือเปล่า หลังจากนั้นก็มาที่คำสั่งใช้นะครับ มันจะมีพวกอาหารที่เราได้มาจากการที่เราไล่ตัวละครตัวเมื่อกี้นั่นแหละ แล้วก็กดใช้ให้มันเลเวลสูงๆได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เรามาหา เอ็น พี ซี คนนี้ครับ เพื่อทำการเปลี่ยนอาชีพหรือว่าเลื่อนขั้นนั่นเองนะครับ โดยตัวเกมเขาจะให้วัตถุดิบในการเลื่อนขั้นมาอยู่แล้ว สาม ตัวละครนะครับ และเขาก็จะมีให้เราเลือกด้วยนะครับว่าเราจะเอา buff อะไรนะครับเราสามารถแตะที่ skill เพื่อเรียกดูได้นะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันบวกอะไรบ้างนะครับ คือเห็นเลขหนึ่งไหม เลขหนึ่งพวกนี้คือถ้าเกิดเราเลือก skill ฝั่งนี้ ส่วนอันนี้คือเลขสองนั่นเองครับ อ่ะนั่นแหละก็ต้องอ่านเอาแล้วกันนะครับว่าเออเราอยากจะได้ buff แบบไหนอะไรยังไงนะครับ หลังจากนั้นก็ไปทำการลุย dungeon ได้เลยนะครับก็คือเราเดินมาบริเวณประตู warp ตรงนี้นะครับมันก็จะมี dungeon ให้เลือกนะครับก็คือคำสั่งเหวนะอันนี้แหละก็คือการลง dungeon นั่นเองครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการเดินใน dungeon เลยกันแล้วกันนะครับซึ่งการต่อสู้เนี่ยมันสู้อัตโนมัตินะแล้วก็ด้านขวาล่างมี skill ใช่ไหมครับแต่ว่ามันไม่ได้ auto ให้นะท่านผู้ชมต้องกดค้างจนกว่ามันจะขึ้นกรอบทองๆแบบเนี้ยมันถึงจะสามารถเปิด auto ให้กับเราได้นะครับแล้วก็เวลาสู้เสร็จเนี่ยอย่าลืมเดินไปเก็บของด้วยนะคือมันไม่เด้งเข้าตัวนะต้องเดินเข้าไปใกล้ๆสิ่งของนะครับถึงจะเก็บแล้วก็ด้านซ้ายล่างจะเป็น skill ที่เราครับสามารถที่จะใช้ในการช่วยเหลือตัวละครที่กำลังต่อสู้ได้ในขณะนี้แต่มันต้องเก็บเกจก่อนซึ่งมันเก็บค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะกว่าจะได้แต่ละเกจเกจเกจเนี่ยนานอยู่แล้วก็ด้านขวาเนี่ยครับจะมีการบอกแผนที่นะครับว่ามันจะเดินไปช่องไหนเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้บอกทั้งชั้นนะจะบอกแค่ช่องที่มันติดกันเท่านั้นนะครับแล้วมันสามารถ warp ได้ด้วยนะในช่องที่เราเคยไปมาแล้วเราแค่กดตัวนี้แล้วกดยืนยันมันจะ warp ไปได้เลย ส่วนตัวละครที่ผมนำมาต่อสู้นะครับก็เป็นนักดาบสายโยยุนะครับก็คือจะโยยุให้ศัตรูเนี่ยมาตีตัวเองนะครับแล้วก็ลดพลังโจมตีของตัวคู่ต่อสู้ด้วยส่วนนักธนูเนี่ยเรียกหมาออกมาช่วยสองตัวนะครับแล้วก็นักเวทก็คือเรียกไฮด้าออกมาช่วยยิงอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งไฮด้าเนี่ยมันแทงไม่ได้แต่หมามันแทงได้นะส่วนช่องนี้ที่ผมเดินมาเนี่ยมันเป็น buff นะครับก็คือเราสามารถอ่านได้ที่ด้านขวานี่แหละว่าเป็น buff อะไรครับถ้าเกิดว่าอยากจะรับ buff ก็คือกดค้างไว้เท่านั้นเองครับก็จะได้รับ buff เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ดูด้านขวาบนมันจะมีบอกนะครับว่าตอนนี้เรามี buff อะไรอยู่นะครับก็เล่นอย่างนี้แหละสำรวจ dungeon ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่การต่อสู้กับรับ buff อย่างเดียวนะมันมีอย่างอื่นอยู่ด้วยครับเดี๋ยวเอาให้ดูกันละกันถ้าเกิดผมเจอนะ อันนี้เจอเลยครับถ้าเกิดเจอวงเวทแบบนี้ที่ศัตรูนะครับแสดงว่าเป็นระดับ mini boss นะครับก็จะเก่งหน่อยงั้นเดี๋ยวผมใช้เวทให้ดูเลยละกันด้านซ้ายล่างครับนี่เวลาใช้ก็คือต้องลากผลึกมาแบบนี้มันจะมีบอกอาณาเขตนะครับว่าตัวไหนจะโดนบ้างซึ่งถ้าอุกกาบาตเนี่ยนอกจากจะสร้าง damage แล้วนะครับมันยังมีการเผาไหม้ในระยะเวลาหนึ่งเลยครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดีครับดีมากๆครับแล้วตัวละครผมเนี่ยเลือดหายไปเยอะแล้วนะครับอาจจะต้องกดยาเพิ่มยากันนิดนึงครับอืมตอนแรกว่าจะใช้ skill heal แต่ว่าไม่ต้องใช้แล้วเนาะจัดการศัตรูได้ก่อนนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามัน drop พวกกล่องด้วยนะ ซึ่งกล่องก็จะสุ่มนะครับว่าจะได้อะไรมานะครับผมกดเก็บเลยกันแล้วกันนะอ่ะแล้วก็อีกห้องนึงครับเจอเป็นกล่องสมบัติพอดีครับเก็บเลย นี่อันนี้ได้หินชุบชีวิตเออหินคืนชีพนั่นแหละเผื่อมีคนตาย แล้วผมก็เจออีกอันหนึ่งครับอันนี้นะครับมันเอาไว้ใช้ในการผูกมัด item นะครับคือ item ที่เราได้มันยังไม่ผูกมัดไงถ้าเกิดว่าเราเอามาลากใส่ตรงนี้แล้วกดผูกนะมันก็จะผูกอุปกรณ์แล้วนะครับคำถามคือแล้วผูกมัดมันดียังไงใช่ไหมครับคือเวลาที่ท่านผู้ชมออกจาก dungeon ก่อนเวลาครับคือยังไม่เจอประตู warp แต่กดออกก่อนนะมันจะเสีย item ไงแต่ถ้าเกิดว่าเป็น item ที่มีการผูกมัดนะครับมันจะไม่เสียเท่านั้นเองครับ สมมติว่าท่านผู้ชมไปต่อไม่ไหวแล้วนะครับเราสามารถที่จะลง dungeon เดิมได้ด้วยนะมันจะ reset ให้หมดเลยครับเจอศัตรูใหม่กล่องสมบัติของเขิงอะไรเนี่ยอยู่หมดนะครับก็เรียกได้ว่าฟาร์มกันได้ยาวๆและรัวๆนะครับแล้วก็เวลาที่เราผ่านด่านไปได้อะจัดการบอสได้อะไรได้เนี่ยฟังก์ชันในเมืองมันก็จะเปิดมากขึ้นเรื่อยๆงั้นเดี๋ยวผมนำเสนอเรื่องของระบบในเมืองเลยกันแล้วกันนะครับอันแรกก็คือตรงนี้แหละนะอยู่ใกล้มือใกล้เท้าดีมันจะมีกล่องวัฏจักรครับอันนี้คือถ้าเกิดว่าเราเล่นไปเรื่อยๆจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะสามารถเลือกไอเทมได้นะครับซึ่งมันก็จะสุ่มออกมาว่าเป็นอะไรเช่นอันนี้คือเป็นดาบแต่มันจะเป็นระดับสีส้มแน่นอนครับแต่ว่าพวกออปชั่นออปชั่นอะไรเงี้ยมันจะสุ่ม ส่วนนั้นต่อมาคือการปรับนะครับการปรับนี่คือเวลาที่ท่านผู้ชมเนี่ยไปฟาร์มฟาร์มมาแล้วเจอเพชรแบบนี้เก็บไว้นะครับมันใช้ในการอัปเกรดพวก status โบนัสต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายใน dungeon อย่างเช่นที่ผมอัพมาคือล่าสมบัตินะครับมีโอกาสที่จะเจอหีบระดับหายากเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นทีนี้เดินมาข้างๆกันตรงนี้นะครับอันนี้คือจะเป็นส่วนของเวทของเรานั่นเองครับที่ผมนำเสนอไปก่อนหน้านี้มีการรักษาและอุกกาบาตใช่ไหมอ่าเราสามารถอัปเกรดได้โดยใช้หินหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็เราสามารถอัปเกรดเจ้าสถานที่ได้แทบจะทุกสถานที่เลยนะมันสามารถอัปเกรดได้เพื่อที่จะปลดล็อกความสามารถของสิ่งเหล่านั้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมได้เวทสายฟ้ามาใช้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปในเมืองหน่อยนะครับเอาที่เจอก่อนเลยก็แล้วกันนี่ด้านซ้ายนะครับอันนี้คือมันจะผลิตเงินให้กับเราแบบอัตโนมัตินะครับสามารถกดถอนตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยก็จะทำให้เราสามารถจัดเก็บโกได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับก็เดิมที่มัน สามพัน มั้งอันนี้มันขั้นสองแล้วเนาะแล้วก็จะมีอีกอันนึงคือโมดูลนะครับเราสามารถที่จะหาของมาติดตั้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตเงินได้แต่ว่าอันนี้จะต้องเล่นไปไกลก่อนนะถึงจะทำได้ ส่วนข้างๆกันตรงนี้นะครับอันนี้คือจะเป็น blacksmith นั่นเองนะครับสามารถที่จะทำการตีบวกอุปกรณ์ได้ครับให้เราเลือกไอเทมที่ต้องการตีบวกก่อนนะครับแล้วมันก็จะให้เราเลือกไอเทมที่เป็นวัตถุดิบใช้คำนี้ได้เลยนะดูด้านซ้ายล่างเห็นไหมมันจะเป็นวัตถุดิบอะครับแล้วก็สามารถที่จะกดไปได้เรื่อยๆเลยจนกว่ามันจะเลื่อนเลเวลเนาะเสร็จแล้วก็กดตีบวกมันเขียนว่าสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องตกใจนะผมตีบวกแล้วมันมันไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ผมว่าเขาน่าจะแปลผิด ส่วนนั้นต่อมาเป็นประดับมณีนะครับก็เมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าไอเทมของเราเนี่ยมันจะมีรูอยู่ด้วยนะครับสามารถเอาพวกหินต่างๆ rune ต่างๆเนี่ยมาใส่เพิ่มได้ ส่วนการรวมมณีคือเราต้องมีมณีเยอะๆก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะทำการเลื่อนขั้นได้นะครับแล้วก็มีการอัปเกรดสถานที่ด้วยเนาะซึ่งอันนี้มันจะใช้หินอีกแล้วครับท่านแล้วก็จะมีอุปกรณ์ด้วยจะคล้ายๆกับที่ผลิตเงินน่ะคือเราต้องเล่นไปไกลๆก่อนจนเราสามารถที่จะหาของมาใส่เพิ่มได้แล้วมันก็จะให้รางวัลให้นู่นให้นั่นให้นี่กับเรามากขึ้น ส่วนคนข้างๆกันครับคนนี้ก็คือจะเป็นร้านค้านั่นแหละก็ลองดูแล้วกันว่าจะซื้ออะไรเก็บไว้ไหมนะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงคือรับซื้อของจากเรานั่นเองครับก็เลือกได้เลยครับว่าจะขายอะไรออกไปบ้างนะครับแล้วมันก็จะให้ไอเทมกลับมาตอบแทนนะครับตรงนี้แล้วเราก็สามารถขายของอย่างอื่นได้ด้วยนะครับเช่นการ์ดอย่างเงี้ยเราขายได้ด้วยนะอันนี้ก็จะได้ไอเทมที่แตกต่างกันไปแล้วเห็นไหมครับคนต่อมานะครับที่ยืนอยู่บนหอคอยนะครับจะมีเกณฑ์เกณฑ์คืออะไรคือการส่งตัวละครไปหาของนั่นแหละครับอ่ะเดี๋ยวลองสักอันหนึ่งครับกดเกณฑ์เสร็จปั๊บจะมีให้เลือกด้วยไปกี่ชั่วโมงแล้วก็เลือกกาลาสีนะครับกดทั้งหมดเลยก็ได้ครับกาลาสีก็คือตัวละครที่เราจ้างมาแต่เราไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจ้างมากกว่าสามคนนะจะได้เอามาส่งไปหาของได้ ส่วนอันต่อมาก็คือร้านพื้นเมืองนะครับซึ่งคนนี้เขาจะขายพวกเหยื่อกับเบ็ดด้วยนะครับซึ่งเกมนี้มีการตกปลาด้วยนะเดี๋ยวค่อยพาไปให้ดูกันละกัน เดินมาด้านขวาอีกหน่อยนะครับเจอคนหัวฟ้าครับคนนี้นะครับเขาจะมีการออเดอร์หรือว่าเปิดกระชับปองนั่นเองนะครับแต่ว่าต้องไปหาตั๋วมาให้ครบก่อนลองกดสั่งซื้อดูซิอันนี้ก็บอกว่าสามารถใช้เพชรแลกใบรับรองค้าขายได้เลยนะครับงั้นก็กดยืนยันไปเลยกันละกันนะครับมาอุ้ยมีสีม่วงด้วย อืมมีสีม่วงใบเดียวนะครับที่เหลือก็อย่างที่เห็นครับเขียวกับน้ำเงินสะอื้อเลย พอเราเปิดกระชับปองมาแล้วนะครับมันเหมือนมีแต้มมาให้เราด้วยนะครับซึ่งพอเราได้แต้มมาแล้วก็เอามาแลกของได้อีกทอดหนึ่งนั่นเองครับก็แล้วแต่เนาะว่าจะแลกอะไรนะครับส่วนอีกอันนึงคือการแทนที่อันนี้คือเอาไว้แบบสมมติละกันนะอันนี้ตัวยกตัวอย่างละกันผมตีบวกไอเนี้ยไว้ไกลแล้วแล้วผมไม่ได้ใช้แล้วอยากจะโอนไปให้การ์ดอีกใบหนึ่งก็คือมาที่การสลับนี่แหละครับมันจะสามารถที่จะสลับ option ได้ครับผม เมื่อเราได้การ์ดมาแล้วนะครับอย่าลืมมาอัปเกรดนะด้านขวาล่างนะครับมันจะมีคำสั่งทีมอยู่เห็นไหมครับเออแล้วก็คลิกเข้าไปที่ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับแล้วดูด้านขวามันจะมีคำสั่งการ์ดอยู่นั่นแหละครับเราสามารถคลิกที่การ์ดแล้วก็ทำการอัปเกรดได้ดูด้านขวาเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดเลเวลการอัปเกรดดาวการพัฒนาอะไรแบบนี้ทำได้หมดนะครับ ส่วนคนข้างๆกันนะครับคนนี้ก็คือจะเป็นแมวเชฟนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถให้เขาทำอาหารได้ถ้าเกิดว่าเรามีวัตถุดิบมากพอนะครับและวัตถุดิบเนี่ยก็ได้จากการทำ quest ด้วยแล้วก็ได้จากข้างๆนี่ด้วยนี่นี่เห็นไหมเอออันนี้คือจะเป็นพวกแปลงเพาะปลูกของเรานั่นแหละนะครับก็คือเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเกมมันจะสอนเองครับวิธีการเก็บก็ทำเหมือนผมเลยเดินมาใกล้ๆแค่นี้แหละก็จะเก็บแล้วนะครับแล้วเราค่อยให้น้องแมวเนี่ยเขาทำอาหารต่อได้เลยถ้าเกิดว่าเรามีทรัพยากรมากพอนั่นเองนะครับ โอเคกลับเข้ามาในเมืองนะครับซึ่งสองคนนี้ผมอธิบายไปแล้วใช่ไหมครับอ๋อแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ข้ามมาเป็นคลังเก็บของนั่นเองครับสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะจะได้ขยายคลังได้อะไรอย่างนี้แล้วก็ด้านขวาครับอันนี้สำคัญเหมือนกันครับเป็นป้ายทำ quest นะครับเป็น quest ประจำวันวันหนึ่งทำได้สี่ครั้งนะครับแนะนำว่าให้ทำทุกวันนะครับเป็น quest ง่ายๆสั้นๆนะครับและได้รับของรางวัลด้วย เออพูดถึง quest ประจำวันนะผมลืมไปอันนึงคือดูด้านขวาล่างมันจะมีตารางเวลาอยู่ครับแล้วมันก็จะมีบอร์ดบอร์ดคืออันนี้แหละที่เรากำลังอยู่นะครับแล้วก็จะมีหอหอนี่คือมันจะเป็นเหมือนอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราลงไปใน dungeon ถึงตามที่กำหนดแล้วเช่นสี่สอง สี่สองอะไรเงี้ยนะมันจะมี dungeon เป็นคล้ายๆกับมินิเกมให้ลงครับแล้วพอเราลงไปแล้วเนี่ยมันจะได้รับตัวของรางวัล idol อะท่านผู้ชมดูด้านล่างเห็นไหมอันนี้คือผมผ่าน dungeon มาแล้วสี่ dungeon มันจะมีการผลิตทรัพยากรให้อัตโนมัติตามนี้เลยนะครับแล้วถ้านั้นไม่พอนะตรงกลางครับมันมีหอแดนมายานะครับซึ่งหอคอยนี้เนี่ยมันคือกิจกรรม co-op นั่นเองครับท่านผู้ชมจะสุ่มจับคู่ก็ได้นะหรือเราจะเล่นกับเพื่อนก็คือสร้างห้องส่วนตัวขึ้นมาสักคนหนึ่งอ่ะแล้วมันจะมีเลขอยู่ด้านขวาบนอ่ะเราก็ copy ไปให้เพื่อนแล้วเวลาที่จะให้เพื่อนเข้ามาก็คือกดเข้าห้องแล้วก็ใส่เลขเข้าไปแค่นี้แหละครับเพราะฉะนั้นระบบนี้คือการเล่น co-op กับผู้เล่นอื่นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังมีการตกปลาด้วยนะครับก็ก่อนหน้านี้ผมซื้อเบ็ดกับซื้อเหยื่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับจาก เอ็น พี ซี ที่มันยืนอยู่บนหอคอยจำได้ใช่ไหมเออนั่นแหละแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะซื้อจริงๆซื้อกับคนนี้ก็ได้นะร้านพื้นเมืองมีขายเหมือนกันเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็วิ่งไปหาจุดที่มันเป็นแบบนี้ครับจุดแสงๆครับถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวมันจะมีคำสั่งเด้งขึ้นมานี่ไงเห็นไหมครับแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเบ็ดได้ที่ด้านซ้ายล่างแล้วก็เหยื่อเห็นไหมครับเหยื่อนี่คือเราสไลด์ลงมาแบบนี้ครับปล่อยปุ๊บมันก็จะเริ่มแล้วในการตกปลานะครับแล้วเราก็คอยกดรอติดกับนะครับนี่ไงนี่ไงติดแล้วเห็นไหมครับ ซึ่งวิธีการจับปลาก็คือเราจะต้องพยายามเลี้ยงเกจให้มันอยู่บริเวณที่เขากำหนดนะครับก็คือพยายามแตะปล่อยแตะปล่อยแตะปล่อยไปเรื่อยๆครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้ปลามาแล้วครับ เดินต่อมานะครับจะเจออีกคนนึงแต่ว่าผมยังไม่มีของคุยกับเขาไม่ได้นะครับแต่เราสามารถเข้ามาในนี้ได้นะครับแล้วก็ทำการเปิดตรงนี้ได้นะคือเดิมทีมันจะเป็นแบบนี้แหละสามอันแต่ว่าผมเปิดไปแล้วในนี้ใช้ในการฟักไข่นั่นเองนะครับอ่าก็เดี๋ยวฟักไข่เลยกันแล้วกันเนาะเสร็จแล้วก็จะเห็นว่าต้องรอครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมานะครับว่าจะได้ตัวอะไรแต่ว่าเกมนี้เนี่ยเขาจะมีการแจกสัตว์เลี้ยงมาแล้วตัวหนึ่งคือค้างคาวไฟฟ้าดูด้านซ้ายบนก็ได้น่าจะเห็นเนาะหรือด้านขวาล่างก็ได้มันจะมีคำสั่งสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วนะครับก็แตะเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ไงตัวนี้เห็นไหมซึ่งเราสามารถที่จะให้อาหารมันได้ด้วยนะครับแล้วมีการกลายพันธุ์ด้วยนะแต่ว่ามันยังกลายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอัปเกรดไปก่อนแล้วกันให้อาหารไป ทีนี้เดินลงมาด้านล่างนะครับจะเห็นว่ามันมีคนมาฝากขายของอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าผมน่าจะยังเล่นไปไม่ถึงอ่ะมันเลยยังฝากขายไม่ได้ได้แค่มาซื้อของจากชาวบ้านเขาเท่านั้นนะครับ ส่วน option อื่นๆของเกมนี้นะครับจะอยู่ด้านขวาบนเนาะที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับแล้วก็จะมีตัวของโค้ดแรกด้วยผมเห็นตอนเข้ามาในเกมครั้งแรกอะครับมันเป็นโค้ด new แปดแปดแปดเอ่อ new นะตัว n นะครับ new แปดแปดแปด ถ้าใช้ไม่ได้แล้วก็คือแสดงว่าหมดเขตไปแล้วนะครับลองดูกันแล้วกันใส่แล้วเนี่ยเราจะได้รับไข่ ก็คือที่ผมเอาไปฟักก่อนนั่นนี่แหละเออไข่ฟองนั่นแหละไข่สีทองทองนะครับแล้วก็ส่วนของการปรับกราฟงกราฟิกก็มีนะเห็นไหมก็คือสไลด์เอาตรงนี้ได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเรื่องของการใช้กราฟิกสูงมากนักเพราะว่ามันเป็นสไตล์พิกเซลนะครับก็เลยไม่ได้ใช้กราฟิกสูงส่วนภาษาก็ด้านล่างอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกมนี้ผมงงมากเลยคือเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันตอนที่เราเข้ามาเล่นครั้งแรกอ่ะมันไม่ได้ให้เรา login ใช่ป่ะแล้วมันจะบังคับให้เราเนี่ยเข้าไปเล่นระบบการสอนของมันทีนี้พอผมมาถึงหน้าจอนี้ได้แล้วเนี่ยมันจะมีให้ login นะไม่ว่าจะเป็น Google หรือ Facebook อะไรเงี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเออแล้วผมพยายามจะ login เว้ยปรากฏว่า login ไม่ได้มันบอกว่าผมอ่ะมี ไอ ดี อยู่แล้วก็คือน่าจะ sync กับเซิร์ฟต่างประเทศที่ผมเล่นไปก่อนหน้านี้แหละผมก็เลยกดออกเกมเว้ยแล้วก็ login เข้ามาใหม่ปรากฏว่าเล่นใหม่เหมือนเดิมสรุปก็คือไม่สามารถใช้ ไอ ดี ที่เราเคยเล่นในเซิร์ฟก่อนหน้านี้ได้อยู่ดีครับ